เอาเรื่องไหนก่อน
อ่าค่ะเอาเรื่องยินดีก่อน
ยินดีก่อนไป
เอาเราพี่แต้วก่อนนะ
พี่ เพื่อนพี่ไล่พี่
<laughs>
อ่าค่ะพี่โอ
มาพี่โอค่ะยินดีกับนางเอกของเราด้วย
อ่ะยินดีกับน้องแต้วหน่อย
ครับก็ยินดีกับนางเอกผมด้วยนะครับยินดีกับพี่ฝนด้วยตอนนี้ก็พี่ฝนก็แบบเออเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วก็
ได้
ก็ก็ดีใจครับก็ดีใจกับเพื่อนด้วยเพราะว่าแต้วเป็นคนเป็นเพื่อนที่น่ารักแล้วก็ก็แบบมีข่าวดีก็ดีใจกับเพื่อนด้วย
cheer up มาตลอดไหมคะพี่โอ
ก็เชียร์นะครับก็รู้สึกว่าเออดีใจกับแต้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
เรามีแอบรู้มาก่อนไหมพี่โอว่าเอ้ยเขาจะโดนคุกเข่าละ
แอบ
ไม่รู้จ้ะไม่รู้เรื่องจ้ะ
ค่ะหลังหลังจากที่เขาขอกันได้เจอกันบ้างยังคะหรือว่าแบบทักทาย
ยังไม่ได้เจอเลยก็ก็เห็นเห็นในสื่ออย่างเดียวครับยังไม่ได้เจอพี่ฝนเลย
เออ
ค่ะแล้ว
มีแซวไปส่วนตัว
เออพี่แต้วฮะ
แต่
มีแซวมีแซวไปส่วนตัวหรือยังลูก
ยังไม่ได้แซวเลยฮะใช่แต่
อืม
ถ้าเจอถ้าถ้าเจอน่าจะแซวว่ายังไง
แต่ ไม่รู้จะแซวไง
เอ้ย
ดีใจด้วยนะเพื่อน
เออ
เออ
ยินดีด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะได้เห็นภาพแล้วเป็นไงบ้างคะเขาไปขอแบบขอแต่งในแบบสระบุรีอะไรเงี้ยเออ
ก็รู้ ก็เห็นเขาแบบเป็นภาพสวีทมากเลยน่ารักมากอะไรเงี้ย
เออ ค่ะก็ดีใจด้วย
ดีใจด้วย
ก็ถ้าเขาเชิญไปงานแต่งก็ไปแน่นอน
ไปแน่นอนครับ
เออ จะเป็นเพื่อนฝั่งไหนดีคะฝั่งทางเจ้าสาวหรือยังไงดีครับ
เพื่อนเจ้าสาว
เจ้าสาว
เออ พร้อมที่จะยินดีทุกอย่าง
พร้อมยินดี
รอบนี้เราจะมีโชว์ไปให้เจ้าสาวอีกไหมคะพี่โอ
เออ
เออเจ้าสาวเขาเดี๋ยวจะลองลองให้เขาฟังดูก่อนครับ
มีมีจอดมีของขวัญอะไรเตรียมให้เพื่อนไหม
เอ๊ะอันนี้ยังไม่ได้คิดนะครับ
แล้วถ้าเขา request ขอโชว์ในงานสักโชว์หนึ่งพี่โอติดอะไรไหมครับ
มันต้องมีนะ
โอ้โหมันจะโชว์เดียวจะพอเหรอครับ
โอ้โห
ก็คือก็คือพร้อมโชว์
พร้อม
เออ
พร้อมนะ
พร้อมแต่ก็ก็ต้องดูคนดูด้วยว่าเขารับได้ไหม
เอ
เออ
ครับเพราะโชว์เราจัดเต็มไง
อ
อ่าก็คือถอดเสื้อนั่นเอง
อะไร ฮะ
ถอดซื้อ
ซิกแพคไง
ไม่ใช่ฮะเป็นการเอ่อโชว์ร้องเพลงฮะ
อ่า
อ๋อ อ่ะล่าสุดแฟนแฟนเราอ่ะ
พี่โอค่ะ
บอกว่า
สี่อาจอาจจะโดนเยอะนิดนึงเออ
ชม เออ
อ่ะเขาก็แบบมีคำว่าเออของ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับก็ ผมว่าก็ผมก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับก็แบบว่าไม่ได้อยากให้แบบเออบางทีคอมเมนต์ไม่ดีบางทีก็ต้องแบบเราก็ต้องทิ้งไปบ้างอะไรเงี้ยถ้าเราเก็บมาคิดบางทีก็ทำให้เราเครียดเปล่า
เขาเขาโดนบ่อยรู้สึกไงบ้างคะถ้า
เขาเครียดไหมครับพี่โอ
ๆผมว่ามันก็เดี๋ยวนี้ก็ คือเรื่องของการแบบเอ่อคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องคิดถึงจิตใจคนด้วย
เออ
บางทีเราไปพิมพ์อย่างที่เรารู้สึกหรืออย่างอะไรอย่างเดียวมันไม่ได้ครับก็ต้องใจเขาใจเราบ้าง
เบาๆอย่างนี้เนาะ
เบาๆลงจ้ะ
เขามีมาบ่นมาหน่อยไหมเวลามันเจออย่างนี้
อืม
ไม่มีนะครับแต่ก็รู้ว่าเออเขาก็มีเครียดอะครับเพราะว่าแบบเออบางทีเขาตั้งใจทำงานหรือว่าทำแบบ เอ่อคอนเทนต์ออกมาอะไรเงี้ยคนก็ไปคอมเมนต์ไม่ดีผมว่าก็เออมันก็แล้วแต่มุมมองคนเนาะแต่ก็บางทีถ้าเราคอมเมนต์แล้วไปกระทบคนอื่นทำให้คนอื่นไม่มีความสุขอะผมว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอก
เพราะว่าจีเขามีภูมิต้านทานกับเรื่องนี้ดีไหม
อืม
สำหรับสำหรับที่เรามอง
จริงๆเขาก็เป็นคนที่เออเขาก็เครียด ง่ายเหมือนกันอะไรเงี้ยเออถ้ามีอะไรมากระทบ
ภาพภายนอกเขาอาจจะแบบละลาสดใส
ใช่ใช่ครับแต่ก็คนเราก็มีจุดแบบไม่ได้จะแข็งแกร่งไปทุกอย่างหรอกครับ
เออ
อืมอย่างอย่าง
เราให้เราให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
ก็เป็นกำลังใจก็พยายามแบบอะไรเนี่ย ผมก็ผมก็พยายามเป็นกำลังใจแล้วก็พยายามแบบว่าเออบอกให้เขาอย่าไปอย่าไป ซีเรียสอย่าไป take take มันมาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเออบางทีคนพวกนั้นเขาอาจจะคอมเมนต์โดยอารมณ์หรือว่าอยากให้เรารู้สึกไม่ดีเราก็ คือถ้ามันเป็นเรื่องจริงเอามาแก้ก็ดีครับแต่ถ้ามันเป็นอะไรที่มันไม่ไม่ได้เกี่ยวเลยเป็นด้านลบเราก็อย่าไปรับมาเลย
เออ
อืมอย่างที่ผ่านมาเขาก็ค่อนข้างที่จะโดนหนักเหมือนกันพี่โอพี่โอชื่นชมกับตัวเขาไหมกับการที่เขาสามารถเก็บได้มาแบบเยอะมากพอสมควรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็ชื่นชมครับผมว่าเออบางอย่างก็เราเราก็เป็นกำลังใจให้เขาแหละครับเวลาเจออะไรไม่ดีอะไรเงี้ย
อืมอยากอยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังไม่เข้าใจหรือยังแซะยังปวดเขาไม่เลิกมาครับพี่โอ
ค่ะ
คือผมห้ามไม่ได้หรอกครับคนที่ที่จะคอมเมนต์ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่างที่โอบอกว่าถ้ามันไม่ดีแบบว่าเขาเรียกว่าติให้มันเกิดเพื่อให้เราแบบว่าไปแก้ไขผมว่าอย่างนั้นน่ะใครก็เข้าใจได้
ขา อืม
เออ
นี่เราต้องจับ keyword อยู่หรอ
เซ็นทรัลพระรามสามนะฮะ เดี๋ยวโอจะไปก่อนนะฮะ
ไปไหม
ไปก่อนนะครับ
เออ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
ครับ
เออพี่พิจิเขาบอกว่า
พี่จีเขาไปให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเขาชมเลยโอ้หล่อทุก
ก็โอ้หล่อตลอด
วัน
วันหล่อนู่นนี่
เลย
ละ
นั่นเขาฝากมาบอกว่าฝากให้โอ้ชมเขาออกสื่อบ้างหน่อย
ครับก็คือน้องก็น่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ
เออ
แล้วจริงไหมเขาชมเขาชมเราทุกวันจริงไหม
สวยไหมสวยไหม
สวยอะสวยเขาก็ชมพยายามชมผมครับ
เออแล้ว
แล้วเราหล่อจริงไหมคะ
คือแถวหมู่บ้านผมเนี่ยผมก็โอเคอยู่แต่ถ้าออกมาก็ไม่แน่
โอ้ เฮ้ยแต่วลีก็ยังถือว่าหล่อนี่คนมารอเต็มเลย
เออ
ครับ
แต่แต่ก็ชมน้องอยู่ไหมคะปกติชมแบบ
ก็ชมครับก็ให้กำลังใจตลอดอะไรเงี้ยเออชุดไหนเขาสวยก็จะชมเขาตลอด
เออ เห็นไหมที่เขาบอกแล้วแบบเขาบอกชมเราทุกวันไม่เห็นแบบชมคืนเวลาชมก็เหมือนไม่ค่อยเชื่อ
ใช่เราเชื่อไอ้คนยาก
อ้าว
เออเราชมในใจบ่อยไหมคะ
แต่ก็ชอบให้ชม
ชมในใจบ่อยไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็จะพูดครับ
พูดเลยแต่เขาไม่ค่อยเชื่อ
ค่อยๆเชื่อ
แต่ก็คือสรุปเขาน่ารักนะ
น่ารัก
เออ
ภูมิใจไหมที่มีแฟนสวยพี่โอ
ภูมิใจจ้ะ
เอ้ย
โอเค
ภูมิใจไหมที่เราหล่อ
ภูมิใจมากครับขอบคุณแม่ขอบคุณพ่อ
เราก็เริ่มพูดไปเรื่อยแล้ว
โอเคพี่โอขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่อ้อ
อ่ะถ่ายภาพหน่อยครับ
โย